มีอะไร ไม่มีอะไรผมคนดีนะ มากัดกัดกัดเข้ามากัดเข้ามาแก้ตัวกัด วงแตกเฉยพี่ปื้ม คิดถึงเชียงใหม่ไหมถามคำ อันนี้พีพีใครอะ วันนี้ครับ พีเฉย เปิดหมวกกี่โมง อาจจะยังครับ เดี๋ยวไปอพหรอเลย รอครับรอ รอดู สวัสดีครับทุกคน พีพีพีอยู่ไหน แหมพี่เนทพี่เนทเข้ามาก่อน เข้ามาคุยก่อนพี่เนท พร้อมไปรอดอยัง พร้อมพร้อม อยู่ครับจนกว่าฟีโน่จะลงสักแป๊บครับจะไปนอนแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้า ถอดหมวกอาจจะยังนะ อาจจะรอจบค่ายค่อยดูนะ แต่ถ้า เอาความจริงเลยคือผมไม่ได้ตัดสั้นนะครับ คือมันแบบมันยังยาวอยู่เลยแต่ว่า เขาขออนุญาตให้นะส่งผม เพราะว่า ออกค่ายมาปุ๊บ ผมมีเวลาบูตตัวเองไม่กี่อาทิตย์ แล้วมันเดือนหน้ามันมีงานเต็ม ทั้งเดือนเลย ตั้งแต่เดือนหน้าลากยาวไปธันวาเลยงานติดติดกันผมต้องแบบ อาจจะไปอยู่ยาวกรุงเทพเลย แค่มห้าเทอมสองก็ไม่ได้เรียนแหละ แค่ไม่ได้เรียนแหละ ทำไงดี แต่ถ้าเปิดเทอมมาปุ๊บก็กีฬาสีอีกอะ ไม่รู้จะได้เล่นอะไรมั่งกีฬาสี สวัสดีครับสวัสดีครับ พูดเหนือเร็ว พูดอะไรดีอะ พูดเหนือมันพูดยากนะครับถ้าไม่มีคนโต้ตอบ มันต้องแบบคนเหนือด้วยกันโต้ตอบกันอะไรอย่างงี้มันพูดเหนือ มันจะแกว่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดือนหน้าเจอกันนะครับ โอเคครับรอเลยรอเลย วิ่งบอลหรือบาส ผมหมดทุกอย่างเลยวิ่งบอลหรือบาสเนี่ย น่าจะลงหมดเลย ไม่วิ่งไม่เอาละ พักหัวเข่าก่อนวิ่งเนี่ยบอลก็ไม่เอาละ บาสก็ไม่เอาแล้วไม่เอาสักอย่างละ ไปแข่งจังหวัดเลย จังหวัดไปแข่งระดับจังหวัดหรือจังหวัดเลยครับจังหวัดเลยไม่ใช่แต่ว่าถ้าจังหวัดก็ฟุตบอล ฟุตบอล สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะลง แล้วเครียดอะพรุ่งนี้ไปรอดอเนี่ย โอ้ย10 วัน ไม่รู้ว่าจะบูตผิวตัวเองมาได้ไหมนะ ไม่กี่อาทิตย์เองอะ มันงานอะเดือนหน้ามันงานเต็มอะ ไม่กัด10 วันก็จริงแต่ว่า ไอ้นี่ไง งอนอยู่ลืมงอนใคร ฟีโน่หันมากำลังใจอยู่ตรงนี้ พักปุ๊บเติมกันแดด <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะครับ ไม่แต่มันไม่ทันจริงของผมอะมันฝึกหนักมาก พก skincare ก็พกได้นะครับแต่ว่า จะ ได้ใช้ไหมก็อีกเรื่อง ตื่นมาผมก็ต้องไป ไอ้ทำความสะอาดอะ ทำความสะอาดเรือนหอที่พักห้องน้ำ ก่อนนะ ตื่นมาปุ๊บคือต้องไปเลยไป มีอะไรบ้างวะ เคารพธงชาติ แล้วก็ไปทำความสะอาด ฟันยังไม่ต้องแปรงอะแล้วเขาถึงจะให้กลับมาแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปเรียน ไปฝึก ชอบสุดก็คือตอนยิงปืนเนี่ยแหละ สุดจัด ฟีโน่เคยไลฟ์แต่งหน้า1 ชั่วโมงถ้วนนะครับทุกคน ไลฟ์แต่งหน้าใช่เหรอไม่เคยแต่งหน้าไลฟ์ น่าจะโฟกัสแล้ว นะครับ feel นั้น ผมก็เลยแบบ ตอนปีหนึ่งก็เลยปล่อยเลย ก็ กะว่าจะกลับมา boost โหประมาณ2 เดือนมั้งถึงผิวจะกลับมาเหมือนเดิม ถึงแบบแล้วก็ผมยาวเหมือนเดิม หน้าก็เหมือนเดิม นอนที่ค่ายถูกครับ10 วัน โทรศัพท์ไม่ได้เล่น ตัดขาดโลกภายนอก10 วัน เดี๋ยวจะไปหานอนแล้วเด้อ พรุ่งนี้ออกเช้าอีก จะบ้า โชคดีมากได้ไปกลับไปกลับก็ดีครับแต่ว่าไปกลับก็เหนื่อยนะค่ายมันอยู่ไกลมากเลยอะ ฝันดีจ้าฝันดีครับ จัด AK2 ให้แล้ววี ฝันดีครับฝันดี ไปนะ เอานารูโตะไหมวันเนี้ย จะปิดไลฟ์ดีๆหรือนารูโตะ ปิดดีๆหรือนารูโตะให้เลือกเอาอะ คามุยเลยดิ